สวัสดีค่ะมาพี่จาก Kalimba Club นะคะ วันนี้จะมาสอนทุกคนเล่นเพลงคลั่งรักกันค่ะ ที่ทุกคนจะไปรับชมนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเรื่องราวดีๆจาก Kalimba Club ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีกลุ่ม Facebook สำหรับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Kalimba ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยสนใจอยากพูดคุยกับเรา ก็สามารถกดขอเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน ในวันนี้นะคะก็จะมาสอนทุกคนเล่นเพลงคลั่งรักนะคะ นี้นะคะเพื่อนๆได้ขอเข้ามากันนะคะ ว่าอยากให้กวินมาสอนเพลงนี้จังเลยกวินก็เลยเอาเพลงนี้มาสอนให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะกวินก็มาสอนพร้อมกับนี่คาลิมบ้ากบอะคริลิกใสน่ารักไหมคะทุกคน น้องกบเนี่ยนะคะจะมีสลักริมที่นี่ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ยถ้าเมื่อคนไหนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าน้องกบตัวนี้นะคะ ก็เข้ามาสอบถามได้ทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนและถ้าเกิดใครนะคะที่ สนใจเพลงคลั่งรักนะคะ อยากได้โน้ตเพลงนี้นะคะ ก็เข้ามาขอได้ทางไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยกันนะทุกคนตอนนี้นะคะทุกคนพร้อมกันหรือยังคะว่ากวินจะมาสอนเพลงคลั่งรักยังไง และมีเทคนิคอะไรดีๆมาสอนทุกคน พร้อมกันหรือยังคะ ไปดูกันเลย ยังไงกันบ้างคะทุกคนเพลงคลั่งรักในวันนี้ยากง่ายไงคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะคะและถ้าเกิดใครมีเพลงอะไรดีๆมาแนะนำก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างนี้ได้เลยและถ้าเกิดใครนะคะที่เข้ามาขอให้กวิ้นสอนเพลงไหนแล้วกวิ้นไม่ได้นำเอามาสอนก็ต้องขออภัยมาด้วยนะคะทุกคนสำหรับสัปดาห์หน้านะคะกวิ้นจะเอาเพลงอะไรและเทคนิคอะไรดีๆมาสอนทุกคนนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะคะว่ากวิ้นจะเอาเพลงอะไรมาสอนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะบ๊ายบาย